สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจนอีกครั้งนะคะ ในช่อง B-MED Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจนก็มีสาระความรู้ดีๆนำมาฝากนะคะ นั่นก็คือ สิบ ข้อดีของการออกกำลังกายนะคะ มีอะไรกันบ้าง เราไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง การออกกำลังกายสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ ข้อที่สอง การออกกำลังกายจะส่งผลดีต่อกล้ามเนื้อและกระดูก
สิ่งที่เราสร้าง
ข้อที่สาม
หวัง
การออกกำลังกายจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง ข้อที่สี่ การออกกำลังกายจะช่วยทำให้ร่างกายมีพลังงานมากขึ้น ข้อที่ห้า การออกกำลังกายจะส่งผลดีต่อสุขภาพผิว ข้อที่หก การออกกำลังกายจะช่วยส่งเสริมสุขภาพสมองให้มีความจำที่ดีขึ้น
กับการให้ที่ยิ่งใหญ่
ข้อที่เจ็ด การออกกำลังกายช่วยลดอาการเจ็บปวดในร่างกายได้ดีขึ้น
ใจ แลกรอยยิ้มที่สดใส
ข้อที่แปด การออกกำลังกายจะช่วยทำให้ร่างกายของเรามีความผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
มีคุณค่าทางจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่ง
ข้อที่เก้า การออกกำลังกายนะคะ จะช่วยทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้น ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สิบ การออกกำลังกายนะคะ จะเป็นการช่วยฝึกระเบียบวินัยในตนเองค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ สิบ ข้อดีของการออกกำลังกายนะคะ รู้อย่างนี้แล้วทุกคนก็อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะสำหรับวันนี้เจนก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เวลาที่ได้แบ่งสมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทางจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน